ดวงชะตาของชาวราศีตุลในเดือนตุลาคมนี้จะเป็นอย่างไร มาดูกันได้จากคลิปนี้ครับ ดาวเจ้าเรือนตัวตนหรือเจ้าเรือนตนุรักษ์ของชาวราศีตุลคือดาวศุกร์นะครับการที่ดาวประจำตัวของคุณนั้นได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดีอยู่ตรงนี้นับได้ว่าเป็นจุดที่ดีมากๆกันเลยทีเดียวที่ชาวราศีตุลเองจะมีเรื่องราวของความสำเร็จปรากฏขึ้นมาให้คุณรู้สึกถึงในเรื่องราวของชีวิตที่จะหยิบจับหรือทำอะไรก็แล้วแต่มักจะได้รับการช่วยเหลือเกื้อกูลและก็ความสำเร็จเกิดขึ้นช่วงเวลานี้ชาวราศีตุลจะมีเสน่ห์กันเป็นอย่างดีกันเลยทีเดียวครับเพราะว่าดาวประจำตัวของคุณคือดาวศุกร์เป็นตำแหน่งเกษตรกลับมาอยู่ในเรือนของตัวเองแถมยังติดตำแหน่งอุดมเกณฑ์อีกด้วยแถมยังมีดวงดาวคู่ธาตุจากดาวพุธเองนะครับหลังจากในวันที่หกก็เข้ามา support อีกด้วยเช่นเดียวกันมันก็เลยส่งเสริมทำให้นะครับดาวพุธก็มาจากตำแหน่งอุดมเกณฑ์อีกด้วยเช่นเดียวกันและอุจจาภิมุขอีกด้วยก็จะส่งผลทำให้ในเรื่องราวของชีวิตชาวราศีตุลจะหยิบจับหรือทำอะไรก็มักจะมีเรื่องราวของความสำเร็จเกิดขึ้นได้อยู่อย่างต่อเนื่องกันเลยทีเดียว ยิ่งนะครับหลังจากในวันที่ สิบเจ็ด นะครับดาวอาทิตย์ก็ยกเข้ามาอีกหนึ่งดวงในการเกาะดวงชะตาของคุณด้วยแบบนี้ก็จะเป็นจุดของการการันตีได้ว่าอาทิตย์มาจากเรือนลาภะลาภะคือความเป็นโชคลาภโชคลาภหล่นทับตัวเท่ากับว่าชีวิตของชาวราศีตุลจะมีความราบรื่นกันเป็นอย่างดีหยิบจับหรือทำอะไรในช่วงเวลานี้จะได้รับการช่วยเหลือเกื้อกูลและก็ความสำเร็จกันเป็นอย่างดีนั่นเองซึ่งถึงแม้นะครับในวันที่ สิบหก ตุลาคมดาวศุกร์ของคุณจะทำการโยกย้ายโคจรเข้าไปสู่ในเรือนของราศีพิจิกเกิดขึ้นในเวลา เจ็ดนาฬิกาเจ็ดนาทีของวันที่ สิบหก นะครับก็ตามซึ่งนะครับอิทธิพลของดาวศุกร์หรือดาวประจำตัวของคุณตรงนี้จะติดตำแหน่งเป็นประซึ่งมันก็อาจจะเป็นจุดของความไม่ค่อยแน่นอนจุดของความไม่ค่อยมั่นคงสักเท่าไหร่นั่นเองแต่นะครับจุดของการที่เรียกว่าจะรับการช่วยเหลือเกื้อกูลก็ยังดีอยู่เพราะอย่างน้อยๆก็ยังมีดาวอาทิตย์เกาะกุมดวงชะตาในการ support คุณได้อยู่ทำให้คุณเองนะครับถึงแม้จะดีตำแหน่งเป็นประแต่มันก็จะมีจุดของการที่มีดาวธาตุไฟเข้ามาเป็นแรงกระตุ้นของคุณอยู่ทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างที่มันอาจจะมีความไม่มั่นคงอยู่ก็ผ่านไปได้ในทุกๆอย่างเกิดขึ้นได้ด้วยเช่นเดียวกันยิ่งนะครับในวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคมดาวพุธเองก็ตามเข้ามาสมทบด้วยเช่นเดียวกันทำให้ดาวพุธเองนะครับก็ถือว่ามาจากภพสุภะนะครับโคจรเข้ามาอยู่เคียงข้างกันกับดาวประจำตัวของคุณคือดาวศุกร์ซึ่งดาวสองดวงนี้ทั้งดาวศุกร์และดาวพุธเองเป็นดาวคู่ธาตุน้ำอยู่ร่วมกันกับในเรือนราศีธาตุน้ำอย่างเรือนราศีพิจิกเขาเรียกได้ตำแหน่งเป็นคู่อสีติธาตุนั่นเองทำให้มีเกณฑ์การที่จะช่วยเหลือเกื้อกูลกันทำให้ส่งเสริมในเรื่องราวของความสำเร็จกันเป็นอย่างดีต่อให้ดาวศุกร์เองจะเป็นตำแหน่งเป็นปลาแต่ก็จะสามารถรอดพ้นนะครับจากในเรื่องราวของความไม่มั่นคงเกิดขึ้นได้เช่นเดียวกันทำให้ชีวิตของคุณก็ยังมีความต่อเนื่องกันเกี่ยวกับความสำเร็จตลอดทั้งเดือนกันเลยทีเดียวยิ่งดาวพฤหัสฝั่งตรงข้ามก็ถือว่าเพ่งเล็งกับดาวศุกร์ที่อยู่ฝั่งตรงข้ามเช่นเดียวกันแบบนี้เท่ากับว่าพฤหัสถึงตัวแสงของดาวพฤหัสจะเกื้อกูลให้กับชาวราศีตุลเองมีความสำเร็จไปใหญ่เช่นเดียวกันทำให้ชีวิตของชาวราศีตุลเองถือว่าค่อนข้างลงตัวกันตลอดทั้งเดือนกันเลยทีเดียวสำหรับในเดือนตุลาคมนี้นั่นเองต่อมานะครับมาดูกันต่อในเรื่องราวเกี่ยวกับการงานของคุณกันบ้าง เหมือนที่บอกไปนั่นแหละครับว่าในเรื่องราวของชีวิตของคุณนั้นค่อนข้างขับเคลื่อนดีมากๆในความสำเร็จฉะนั้นในเรื่องการงานของคุณก็เป็นจุดหนึ่งที่จะสร้างสรรค์ความสำเร็จเกิดขึ้นได้อย่างมากๆกันเลยทีเดียวโดยเฉพาะจุดจังหวะนะครับตลอดทั้งเดือนกันเลยทีเดียวไม่ว่าจะเป็นตอนที่ดาวศุกร์ของคุณเกาะกุมชะตาของคุณอยู่เป็นเกษตรนะครับแล้วก็อยู่เคียงข้างกับดาวพุธดาวพุธมาจากภพสุภะสุภะเกาะกุมตัวก็คือความสำเร็จที่อยู่กับตัวเท่ากับว่างานของคุณจะหยิบจับหรือทำอะไรก็แล้วแต่ก็จะล้วนแล้วต่อก่อเกิดความสำเร็จเกิดขึ้นได้เพราะดาวพุธณตำแหน่งนี้นะครับก็ถือว่าอยู่ในจุดที่ดีกันเลยทีเดียวพุธณตำแหน่งนี้ก็อยู่ในจุดที่เป็นผลของอุดมเกณฑ์และก็อุจจาภิมุขอีกด้วยมันก็เลยส่งผลในเรื่องราวของความสำเร็จนะฮะแถมมาจากภพสุภะถ้าเกิดต้องการงานใหม่ต้องการสิ่งใหม่ๆเกิดขึ้นในชีวิตก็จะสำเร็จได้ยิ่งใหญ่กันเลยทีเดียวถ้าหากคุณคาดหวังกับอะไรก็แล้วแต่เกี่ยวกับการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งก็สำเร็จได้ตามเป้าหมายเช่นเดียวกันหรือใครคาดหวังเกี่ยวกับการลงหลักปักฐานธุรกิจรอเป้าหมายตั้งเป้าอยู่นะครับเกี่ยวกับธุรกิจแล้วเราก็ก็สำเร็จได้ตามเป้าหมายเช่นเดียวกัน และต่อให้มีการเคลื่อนย้ายของดวงดาวเกิดขึ้นในช่วงของครึ่งเดือนหลังทุกอย่างก็ยังลงตัวอยู่เช่นเดียวกันยิ่งจังหวะของดาวอาทิตย์เองเข้ามาหลังจากวันที่สิบเจ็ดด้วยแล้วก็ถือว่าเป็นจุดของการกระตุ้นมากๆในการที่คุณจะหยิบจับหรือทำอะไรก็ล้วนแล้วแต่จะสร้างสรรค์ความสำเร็จในเรื่องราวของธุรกิจการงานซะทุกอย่างเช่นเดียวกันจึงเรียกได้ว่าในเดือนนี้การงานของคุณปังกันมากๆกันเลยทีเดียวมีความสำเร็จรอคอยคุณอยู่ใครคาดหวังอะไรก็รีบลุยเลยนะครับเพราะว่าจังหวะชีวิตของคุณเริ่มแล้วนั่นเอง ต่อมานะครับมาดูกันต่อในเรื่องราวเกี่ยวกับการเงินของคุณกันบ้างนะครับสำหรับการเงินของคุณในเดือนนี้ก็ถือว่าเป็นการเงินที่ดีมากๆไม่ได้ต่างกันเกี่ยวกับในเรื่องของการงานกันเลยทีเดียวเพราะเนื่องจากว่านะครับในดวงของคุณช่วงเวลานี้ถือว่าเป็นช่วงจังหวะดวงเปิดกันเลยทีเดียวเกี่ยวกับการขับเคลื่อนชีวิตที่ดีมากๆมันก็เลยส่งผลทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตของคุณนั้นค่อนข้างอยู่ในจุดที่ลงตัวกันซะทุกสิ่งกันซะทุกอย่างกันเลยก็ว่าได้นั่นเองครับสำหรับในดาวการเงินของคุณนะครับก็คือดาวอังคารจะเป็นดาวเจ้าเรือนของการเงินของคุณโคจรก็ไปสู่ในเรือนของภพสุภะขณะที่ดาวจากภพสุภะโคจรเข้ามาทับตัวของคุณแบบนี้เท่ากับว่าเป็นลักษณะของการที่เรียกว่ามีดาวของภพสุภะอยู่กับตัวความสำเร็จอยู่กับตัวของคุณขณะที่ดาวการเงินของคุณก็อยู่ในภพสุภะเท่ากับว่าคุณจะหยิบจับหรือทำอะไรการลงทุนเกี่ยวกับการเงินรอคอยการเงินอยู่รอคอยเกี่ยวกับเงินสักก้อนนึงหรือคาดหวังอะไรก็แล้วแต่เกี่ยวกับการเงินแล้วล่ะก็ช่วงเวลานี้ก็จะมีเหตุปัจจัยในการที่คุณจะได้มาโดยเฉพาะนะครับเงินเกี่ยวกับความฟลุกก็จะปรากฏขึ้นหลังจากวันที่สิบเจ็ดเมื่อดาวอาทิตย์โคจรทับตัวเรียกว่าลาภะหล่นทับตัวใครคาดหวังเงินฟลุกใครคาดหวังเงินง่ายใครคาดหวังเงินช่วยเหลือช่วงเวลานี้คุณจะได้รับการช่วยเหลือทุกๆประการกันเลยทีเดียวทำให้คุณเองมีจุดของการลงตัวนะครับไม่ว่าจะเป็นการคาดหวังเกี่ยวกับการกู้ยืมก็จะได้รับการคาดหวังเกี่ยวกับการขอความช่วยเหลือจากใครนะครับก็จะได้รับลาภผลตรงนั้นได้ด้วยเช่นเดียวกันหรือแม้แต่การเล่นหวยนะครับก็สามารถที่จะประสบความสำเร็จกับเขาได้ด้วยเช่นเดียวกัน เรียกได้ว่าทุกสิ่งทุกอย่างนะครับในเดือนนี้ของคุณนั้นค่อนข้างเป็นจุดลงตัวมากๆนะครับเกี่ยวกับการเงินเกิดขึ้นและนะครับพอหลังจากที่ดาวประจำตัวของคุณโยโคจรเข้าไปสู่ในเรือนกดุมภะอีกการเงินอีกก็ยิ่งเกื้อกูลให้การเงินของคุณกระตุ้นให้ความสำเร็จเกิดขึ้นได้อีกเช่นเดียวกันพุธเองก็ย้ายเข้าไปสมทบด้วยก็ยิ่งกระตุ้นในเรื่องราวของการเงินให้เติบโตเข้าไปอีกฉะนั้นนะครับเรียกได้ว่าการเงินของคุณตลอดทั้งเดือนนี้ถือว่าดีมากๆกันตลอดทั้งเดือนไม่แตกต่างจากการงานเลยทีเดียวก็ว่าได้ซึ่งถึงแม้นะครับหลังจากในช่วงของจังหวะอังคารเองในวันที่สิบเก้าจะโคจรเข้ามาเป็นตำแหน่งนิจณเรือนของราศีกรกฎก็จริงแต่เรือนตรงนี้ของเขาก็ยังเป็นภพเรือนของกัมมะการงานฉะนั้นนะครับมันก็ยังเป็นลักษณะของการงานที่จะสร้างสรรค์ในเรื่องการเงินได้ดีอยู่ นะครับถึงแม้ว่าอังคารเองณตำแหน่งนี้เป็นนิจก็จริงแต่อย่างน้อยๆมันก็ยังเป็นลักษณะที่เรียกว่าดวงดาวอื่นๆเข้ามา support ในภพเรือนของการเงินทำให้การเงินของดวงดาวที่อ่อนแอลงเติมเต็มได้นะครับทำให้ในเรื่องราวของการเงินของคุณไม่เสียเกิดขึ้นนั่นเองจึงเป็นผลที่เรียกได้ว่าตลอดทั้งเดือนของคุณดีตลอดทั้งเดือนกันเลยทีเดียวเกี่ยวกับในเรื่องงานและก็ในเรื่องเงินของคุณ ต่อมานะครับมาดูกันต่อในเรื่องราวเกี่ยวกับความรักของคุณกันบ้างนะครับสำหรับดาวประจำตัวด้านความรักของชาวราศีตุลก็คือดาวอังคารนั่นเองเพราะว่าดาวอังคารของคุณนะครับจะมาจากสองภพเรือนด้วยกันก็คือภพเรือนแรกก็คือมาจากภพเรือนของกดุมภะหรือเรือนการเงินภพเรือนที่สองจะมาจากภพเรือนของราศีเมษหรือเรือนของปัตตนิหรือเรือนคู่ครองนั่นเองเพราะฉะนั้นนะครับเรียกได้ว่าดาวอังคารจะเป็นจากตัวแทนทั้งสองภพเรือนทั้งการเงินและก็คู่ครองหรือความรักของคุณฉะนั้นการที่ความรักของคุณนะครับโคจรเข้าไปอยู่ในเรือนของสุภะเท่ากับว่าในเรื่องของความรักของคุณก็จะมีจุดของการลงตัวกันเป็นอย่างดีมีความเข้าอกเข้าใจกันเป็นอย่างดีมีเรื่องราวของคู่รักที่จะเติบโตมีความสำเร็จในชีวิตของเขาได้ลงตัวกันเป็นอย่างดีนั่นเองซึ่งนะครับใครที่ยังโสดอยู่ในเดือนนี้ถือว่าลุ้นได้มากๆกันเลยทีเดียวเพราะเนื่องจากว่านะครับในเดือนนี้ของชาวราศีตุลนั้นคุณมีเสน่ห์มากๆเหลือล้นกันเลยทีเดียวทำให้คุณเองนะครับจะมีคนเข้ามาชอบพอหรือคุณจะต้องการคาดหวังจากความรักกับใครแล้วแล้วก็คุณก็จะสามารถมีเหตุปัจจัยในความสำเร็จเกิดขึ้นได้อย่างมากๆกันเลยทีเดียวทำให้คุณเองนะครับจะมีเกณฑ์การลงตัวในเรื่องของความรักกับเขาได้แล้วนั่นเองครับใครคาดหวังรักใหม่ใครคาดหวังการลงตัวเกี่ยวกับความรักคุณก็จะมีสิทธิ์ในการที่จะได้รับความรักใหม่ๆเข้ามาในชีวิตทำให้คุณสละโสดลุ้นได้กันเลยทีเดียวนั่นเอง หรือถ้าเกิดใครคาดหวังเกี่ยวกับรักเก่าให้กลับมาคุณก็ลุ้นได้เช่นเดียวกันเพราะว่าอิทธิพลของดาวความรักของคุณเพ่งเล็งกับดาวพระเกตที่อยู่ฝั่งตรงข้ามดาวเกตเป็นเรื่องราวของสิ่งเก่าๆเรียกได้ว่าสิ่งเก่าๆจะหวนคืนกลับมาฉะนั้นใครคาดหวังรักเก่าให้หวนคืนกลับมาก็จะมีโอกาสประสบความสำเร็จกับการง้อแฟนกับการที่จะได้รักเก่าที่คุณรู้สึกว่าหลุดลอยไปแล้วนะครับกลับมาให้คืนดีกับคุณได้อีกครั้งหนึ่งเช่นเดียวกันก็ถือว่าเป็นจุดจังหวะที่ลงตัวเช่นเดียวกันครับในเรื่องของความรักก็ถือว่าดีกันเลยทีเดียว ซึ่งนะครับหลังจากในวันที่ สิบเก้า ตุลาคมในเวลา แปดนาฬิกาหกนาทีดาวอังคารของคุณนั้นจะทำการโยกย้ายเข้าไปสู่ในเรือนกรกฎเรียกได้ว่าอังคารจะติดตำแหน่งเป็นนิจนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณรีบเร่งหน่อยนะครับเกี่ยวกับความรักถ้าอยากจะลงตัวแล้วล่ะก็นะครับคนโสดก็ลุ้นหน่อยนะครับก่อนวันที่ สิบเก้า นั่นเองเพราะหลังจากวันที่ สิบเก้า อาจจะไม่ค่อยราบรื่นสักเท่าไหร่แล้วนั่นเองครับเรียกว่าความรักที่เข้ามาในชีวิตของคุณอาจจะเป็นความรักที่ไม่ค่อยมั่นคงนักนะครับเพราะว่าดาวประจำตัวด้านความรักของคุณติดตำแหน่งเป็นนิจหรือจุดอ่อนแอจุดด้อยค่านั่นเองมันก็อาจจะทำให้คู่รักของคุณนั้นอาจจะดูแล้วไม่ค่อยได้ตามเป้าหมายของคุณสักเท่าไหร่หรืออาจจะคุณรู้สึกว่าเลือกคู่มาผิดเกิดขึ้นได้ด้วยเช่นเดียวกันฉะนั้นถ้าเกิดคุณอยากจะลงตัวความรักแล้วเราก็สำหรับคนโสดก็ต้องรีบตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงวันที่สิบเก้ารีบเผด็จศึกษาเพราะช่วงเวลานั้นจุดในจุดที่เรียกว่าลงตัวเป็นอย่างยิ่งนั่นเอง ส่วนนะครับถึงแม้ว่าหลังจากในช่วงของครึ่งเดือนหลังหรือหลังจากวันที่สิบเก้าเป็นต้นไปนะครับอาจจะมีความรักที่ drop ลงได้บ้างแต่มันก็ไม่ได้เป็นเรื่องใหญ่อะไรหรอกครับเพราะว่าชีวิตของคุณยังค้นหาความสุขได้ดีอยู่ในความรักฉะนั้นคนที่มีคู่อยู่แล้วก็ตามนะครับก็ถือว่ายังเป็นช่วงเวลาที่ดีอยู่ตลอดทั้งเดือนเช่นเดียวกันทำให้คุณมีความสุขเกี่ยวกับชีวิตคู่ได้อย่างบริบูรณ์กันเลยทีเดียวนะครับตลอดทั้งเดือนนี้ก็ว่าได้และนี่แหละครับก็คือดวงชะตาของชาวราศีตุลสำหรับในเดือนตุลาคมนี้ก็ต้องบอกว่าในเดือนตุลาคมนี้ของชาวราศีตุลนั้นนับได้ว่าเป็นเดือนที่ดีมากๆของชาวราศีตุลกันเลยทีเดียวไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการงานไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเงินและก็รวมถึงในเรื่องของความรักนะครับที่ค่อนข้างที่จะมีจุดของการลงตัวในทุกๆเรื่องราวกันเลยทีเดียวเรียกได้ว่าเดือนนี้นะครับในเดือนตุลาคมเป็นเดือนที่คุณจะสร้างสรรค์ชีวิตที่ประสบความสำเร็จขึ้นมาได้ฉะนั้นคุณชาวราศีตุลเองทุกคนนะครับอย่าทิ้งโอกาสทองตรงนี้ออกไปมันเหมือนกับชีวิตของคุณเริ่มเสิร์ฟเข้าที่เข้าทางแล้วเกี่ยวกับชีวิตของคุณที่กำลังลงหลักปักฐานสู่ความมั่นคงเกิดขึ้นได้คุณต้องรีบนะครับในการกอบโกยชีวิตในจุดจังหวะที่ดีๆเพราะมันเป็นจังหวะโอกาสชีวิตที่จะทำให้คุณเองหยิบจับหรือทำอะไรก็แล้วแต่ล้วนแล้วแต่ประสบความสำเร็จขึ้นมาได้จากในจุดตรงนี้นั่นเองครับเพราะฉะนั้นอย่ารอคอยฟ้ารอคอยฝนอย่างเดียวคุณต้องรีบ action หาโอกาสหาลู่ทางให้กับตัวเองเพราะมันจะเป็นโอกาสทองที่จะนำพาความสำเร็จให้กับคุณในทุกๆเรื่องราวไม่ว่าจะเป็นการงานการเงินและก็รวมถึงความรักเกิดขึ้นในสำหรับในเดือนตุลาคมนี้จึงเรียกได้ว่าเป็นเดือนที่ดีมากของชาวราศีตุลนั่นเองครับแล้วมาพบกันใหม่ในเดือนหน้านะครับ
คำทำนายดังกล่าวเป็นคำทำนายแบบภาพรวมกว้างๆของแต่ละราศีเท่านั้นครับแน่นอนครับว่าคนเกิดราศีเดียวกันครับแต่ครับบางคนทำอะไรก็ประสบความสำเร็จไปซะทุกอย่างส่วนอีกคนนึงทำอะไรก็ล้มเหลวไปซะทุกอย่างเช่นเดียวกันครับจุดที่ทำให้สองคนนี้แตกต่างกันคือพื้นดวงชะตากำเนิดที่แตกต่างกันนั่นเองครับซึ่งผมจะมีสามปัจจัยหลักนะครับในการดูพื้นดวงชะตาแบบเจาะลึกดังนี้ครับ ปัจจัยข้อที่หนึ่งคือทักษะจรและทักษะกำเนิดไม่เหมือนกันครับแน่นอนครับว่าคนเราเกิดมาแม้จะเป็นราศีเดียวกันแต่ทักษะจรและทักษะกำเนิดจะไม่เหมือนกันครับเพราะฉะนั้นนี่คือจุดเปลี่ยนครับว่าทำไมคนนึงประสบความสำเร็จอีกคนนึงดาวเดินดีเหมือนกันแต่ทำไมเขาไม่สำเร็จเพราะว่าเขาอาจจะมีทักษะที่เป็นกาลีจรนั่นเองครับปัจจัยข้อที่สองนะครับต้องเจาะลึกลงไปจนถึงพื้นดวงชะตาของคนคนนั้นครับแน่นอนครับในราศีจักรนะครับทุกคนจะมีพื้นดวงเดิมของแต่ละบุคคลอยู่นะครับและพื้นดวงเดิมนั้นแหละครับจะยึดติดนะครับว่าดาวจรนะครับที่ผมทำนายณปัจจุบันนี้มันมีเกณฑ์นะครับในการทับเล็งกุมหรือโยกหรือจตุโกณนี่แหละครับจึงเป็นสิ่งที่สำคัญมากนะครับในการเป็นปัจจัยชี้ขาดว่าทำไมดวงชะตาคนนั้นถึงดีแต่ดวงชะตาคนนี้ถึงไม่ดีตามคำทำนายนั่นเองครับเพราะว่านะครับในพื้นดวงของแต่ละบุคคลย่อมแตกต่างกันไปนั่นเองครับปัจจัยข้อที่สามคือการดูดวงแบบเจาะลึกลงไปจนถึงไส้ชะตาเลยทีเดียวครับต้องบอกว่าการดูดวงแบบเจาะลึกลงไปจนถึงไส้ชะตาหรือดวงการดูดวงแบบนวางจักรนะครับผสมกับการดูดวงแบบราศีจักรผนวกเข้าด้วยกันเป็นการดูดวงแบบที่เพิ่มความแม่นยำแบบทวีคูณเข้าไปแบบขั้นสูงสุดนะครับนี่จึงเป็นการดูดวงแบบการันตีได้ว่าคุณสามารถเจาะลึกในดวงชะตาของคุณอย่างแท้จริงเกิดขึ้นได้ครับและสามสิ่งนี้แหละครับจะเป็นจุดสำเร็จนะครับว่าทำไมดวงของคุณจึงแตกต่างกันบางคนครับราศีเดียวกันแท้ๆแต่คนนั้นดวงดีและคนนี้ทำไมกลับดวงไม่ดีสำหรับใครนะครับที่สนใจดูดวงชะตาแบบเจาะลึกจนไปถึงไส้ดวงชะตาเลยทีเดียวแอดไลน์ของผมมาได้เลยครับครับอย่าลืมกดติดตาม Subscribe และกดกระดิ่งช่องของผมเอาไว้ด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดโอกาสดีๆในคำทำนายใหม่ๆที่จะมีมาในทุกๆสัปดาห์และทุกๆเดือนครับ